โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ Vision Board กันก่อนเลยนะคะ ขอจัดหมวดหมู่แป๊บนึง ใกล้แล้ว ว้าเกือบโดนแหว่ง ตอนนี้ก็กลับมาที่บอมมี่ไปตัดกระดาษทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวบอมมี่จะเอาติดลงใน Vision Board อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าบอมมี่จะได้ไม่ลืมความตั้งใจแรกที่บอมมี่เข้ามาสมัครแล้วก็ออดิชั่นในรายการ In The eight ค่ะ ไปกันต่อที่ข้อที่ สอง นะคะ รูปที่บอมมี่เลือกมา อ้าวหายไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่ มี quote คำค่ะ The world is gonna know my name นะคะ จริงๆ นอกเหนือจากพวก Vision Board ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่าในเรื่องทางเส้นทางวงการบันเทิงเนี่ยบอมจะแบ่ง category ออกเป็นหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ ทั้งด้านสุขภาพ ด้านความงาน ด้านความ ด้านความงาม ความงาม This is my winning season เฮ้ยรูปนี้ขอตัดออกหน่อย Ouch นี่ หวังว่าวันหนึ่งบอมมี่คนนี้จะสามารถเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นกำลังใจให้ใครหลาย ๆ คนได้ ติดตามรายการ In The eight ด้วยนะ สามารถติดตามได้ทางทุกช่องทางเลยค่ะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram TikTok นะคะ พิมพ์คำว่า In The eight ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย